ขอบคุณคุณธนัทนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับ สมาชิกอาเซียนก็ต่างปรับตัวทั้งด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมครับ เพื่อรับกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน สำนักข่าวไทย อสมท ครับ ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษกับทางดร.ศุภชัย พานิชภักดิ์ อดีตเลขาธิการการประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรืออังถัด และอดีตผู้อำนวยการใหญ่องค์การการค้าโลกหรือ ดับเบิลยู ที โอ ติดตามกับคุณบวรพงษ์วัฒนาธนากุลในมองอนาคตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก้าวสู่อาเซียนครับ
Is a trend that I raised in this report that financialization or finance-led globalization development pathway that we can come out of the governance. My name is Mark.
สวัสดีครับอาจารย์ศุภชัยครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่มาให้เวลากับทางช่องเก้านะครับที่สำนักข่าวไทยนะครับวันนี้เราเริ่มต้นปีใหม่นะครับหนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็อยากจะขอมุมมองอาจารย์มองอนาคตปีนี้ปี ห้าแปด นะครับเรื่องของอาเซียนเนี่ยเราจะมีหลักชัยนะครับปีนี้เราจะเปิดประชาคมอาเซียนปัจจัยอะไรที่จะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาไปพร้อมๆกันเพราะว่าอย่างตอนนี้อาเซียนมีห้าประเทศที่เหมือนกับว่าเป็นประเทศที่รุดหน้าไปแล้วแต่ ซี แอล เอ็ม วี ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่าอาจจะไม่พร้อมเปิดด้วยซ้ำ
ผมถือว่าอาเซียนเนี่ยเป็นเสาหลัก สำคัญอีกเสาหนึ่งของเอเชีย นอกจากเสาหลักที่เป็นจีน เป็นอินเดีย เป็นญี่ปุ่นนะครับ อาเซียนในสายตาของ ที่ผมเคยทำงานอยู่กับสหประชาชาติเนี่ยเราถือว่าเป็นเสาหลักที่ช่วยทำให้การพัฒนาในเอเชียเนี่ยมันจะมีความเป็น ดุลยภาพดีขึ้น นะครับ คือว่าเราไม่ได้ใหญ่ขนาดจีน ขนาดอินเดีย หรือว่าเราไม่ได้เป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเหมือนญี่ปุ่น ขณะนี้เนี่ยผมก็อยากจะเห็นว่าในกระบวนการพัฒนาของของอาเซียนเนี่ยเราต้องหันมาให้ความช่วยเหลือต่อประเทศที่เราเรียกว่า ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยนะครับ มากขึ้น นะครับ มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ไปลงทุนอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการที่ไปสร้างให้เกิดการเชื่อมโยง กับเศรษฐกิจพวกนี้ได้ อย่างเช่นการสร้างเครือข่าย การผลิตที่เราเรียกว่า network of production หรือบางทีเราใช้คำเรียกว่า global หรือ regional value chain คือให้มีการสร้างเครือข่ายขึ้นมา โชคดีที่เรามีเรามีสมดุลพอสมควร เพราะว่าประเทศใหม่ๆ หลายประเทศในอาเซียน ซี แอล เอ็ม วี นี่โดยเฉพาะเนี่ยนะครับจะเป็นประเทศซึ่งมีประชากรที่ที่อายุค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลานี้เนี่ยประเทศในกลุ่มของ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยนะ ขยายตัวเร็วมากนะก็อันนี้เป็นสิ่งที่อานิสงส์ที่เราจะเห็นว่าอาเซียนเนี่ยจะมีพลังใหม่ของสี่ประเทศ ผมถึงเราถึงได้เริ่มต้นคุยกันในแง่ที่ว่าทำอย่างไรถึงจะให้ไปด้วยกันในอาเซียนทั้งสิบนะครับเพราะอาเซียนทั้งสิบเนี่ยจะทำให้พลังของสี่ประเทศ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยมาช่วยเป็นตัวพลวัตที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยมันมีแรงของอุปสงค์ภายในอาเซียนซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยช่วยเราได้ตลอดเวลา นะครับ ประการที่สองเนี่ยผมอยากเห็นว่า อุปสรรคการที่ทำให้ เอ อี ซี มันอาจจะไม่เดินไปดีเท่าที่ควรเนี่ยคือประเทศในอาเซียนเวลานี้เนี่ยก็มีหลายประเทศที่ ไปมีภารกิจทางด้านการเจรจาไปเปิดการค้าเสรีกับกลุ่มอื่นด้วยนะครับ ขณะนี้เนี่ยประเทศในอาเซียนผมอยากเห็นมีความจริงจังจริงใจ ในการที่มาทำงานร่วมกันให้ เอ อี ซี มันเกิดขึ้นจริงจังซะก่อน ก่อนที่จะไปเจรจาเพื่อให้ทั้ง เอ อี ซี ก็เกิดขึ้น ที พี พี ก็เกิดขึ้น เอเปก ก็จะไปเล่นเรื่อง เอฟ ที เอ เอ พี จะมีอะไรมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับผมเรียกว่ามันเป็นการที่ทำให้เรากระจัดกระจายในแง่ความคิดและความพยายามมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยที่ดีต่อเราเอง คือหนึ่งรวมกันเนี่ยมันแข็งแกร่งแน่อย่างไทยนี่ยกอย่างง่ายๆเนี่ย การที่เราจะเปิดเสรีในเรื่องของ professional เนี่ยนะครับแรงงานที่มีฝีมือเจ็ด เจ็ดประเภทขณะนี้เนี่ยผมว่าน้อยไปด้วยซ้ำ จริงๆแล้วต้องเปิดเป็นหลายสิบประเภทไปเลย
เจ็ดสาขาวิชาชีพนี่ยังน้อยไปนะครับ
เจ็ดสาขาวิชาเนี่ยนะรวมแพทย์รวมพยาบาลรวมรวมพวกวิศวกรรมศาสตร์อะไรพวกนี้น้อยไปครับความจริงแล้วไทยเนี่ยเป็นประเทศซึ่งก็เหมือนกับมาเลเซีย นะก็เหมือนกับสิงคโปร์เราขาดแรงงานมีฝีมือ
การที่อาเซียนจะเป็นฮับของเศรษฐกิจโลกนี่ตอนนี้เราฝันไปไกลเกินไปไหมครับหรือว่าอีกนานเท่าไหร่ฝันนี้ถึงจะเป็นจริง
ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ ของฮับของโลกผ่านของการเป็นเป็นเป็นเอเชียด้วยกันก็แล้วกันนะครับแต่ว่า ขณะนี้เนี่ยทั้งอาเซียนและไทยเองเนี่ยเราต้องการโครงการใหญ่ๆนะครับเรียกว่าเมกะโปรเจกต์นะ เราจะทำโดยรัฐบาลอย่างเดียวไม่ได้นะรัฐบาลต้องเชื่อมโยงกับเอกชนทำรายการที่เราเรียกว่า รัฐเอกชนหรือ พี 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 นะฮะเป็นโครงการ Public Private Partnership เข้ามาร่วมกันทำ เราต้องมีการออกพันธบัตรซึ่งไป หาเงินมาลงทุนในโครงการพวกนี้ เราต้องมีการใช้กองทุนของอาเซียนซึ่งมีกองทุนของโครงสร้างพื้นฐานเอาไว้เราอาจจะคิดไปถึงประเทศจีนนะครับประเทศจีนจะตั้งธนาคารเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็อาจจะไปใช้เงินพวกนี้เงินกู้จากจีนสมมติว่าเราได้ไปคุยกับจีนไว้แล้วว่าจีนจะมาลงสร้างนะครับทางที่โยงมาจากทางเหนือของจีนนะครับอาจจะจากมีทั้งฉองฉิงหรือนันหนิงลงมาผ่านพม่าหรือลาวผ่านไทยลงไปถึงมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ย เป็นโครงการซึ่งเราไม่จำเป็นต้องกู้เองก็ได้เราไปใช้เงินกู้จากประเทศจีนมานะครับแล้วก็ร่วมส่วนหนึ่งของเอกชนส่วนหนึ่งรัฐบาล
ครับปัจจุบันเอเชียนั้นถือว่าเป็นภูมิภาคที่ช่วยเศรษฐกิจโลกโตได้กว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับและอาเซียนก็ถือเป็นเสาหลักของเอเชียด้วยแต่การเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการปีนี้ไม่ใช่แค่เน้นเพื่อการค้าการลงทุนอย่างเดียวนะครับแต่จะต้องร่วมกันสร้างเครือข่ายเพื่อการผลิตและการพัฒนาไปด้วยกัน